หวงแหละดูออกอาเล็กทนไม่ไหวเม้นทันทีหลังเห็นโบในชุดว่ายน้ำ อากาศร้อนเป็นเหตุสังเกตได้สาวฮอตอย่างโบเมลดาขอคลายร้อน สาดออร่าความน่ารักสดใส ในชุดว่ายน้ำสายเดี่ยววันพีซสีส้มเริงร่า เล่นน้ำแบบชุ่มฉ่ำอยู่ในสระว่ายน้ำ พร้อมกับแปะแคปชั่นระบุ ร้อนไม่ไหว ซึ่งถึงแม้ว่าภาพนี้สาวโบที่โพสต์ลงบนอินสตาแกรมนั้น จะเห็นเพียงแค่ท่อนบนและกักท่อนล่างไว้ แต่ก็ไม่ทำให้ damage ความแซ่บ drop ลงเลยแม้แต่น้อย เห็นได้จากคอมเมนต์ของอาเล็ก ธีรเดชที่เข้ามาเม้นอย่างรวดเร็ว ว่าเกินไปไหม ซึ่งแน่นอนงานนี้โดน เอฟ ซี แซวยับว่าหวงแหละดูออก นั่นเองล่ะค่ะ